إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ขอความรักความเมตตาความจำเริญมหากรุณาธิคุณอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาอัลลอฮ์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์อยู่เสมอทุกวินาทีของเราทุกขณะย่างก้าวของบ่าวนั้นอัลลอฮ์ทรงเมตตาพระองค์ทรงกรุณาครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับวันนี้ขอบคุณอัลลอฮ์ให้มากๆเลยนะครับที่ยังเรายังมีชีวิตเรายังมีลมหายใจนะครับณวินาทีนี้เราไม่รู้หรอกครับว่าคำว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงแล้วเราเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์และยังพระองค์นั้นที่เราจะกลับคืนไปนั้นจะมาเยือนเราเมื่อใดเราตอนนี้ก็ได้แต่รับฟังข่าวนะครับของผู้ที่สูญเสียผู้ที่เสียชีวิตใครก็ตามที่เราได้ยินว่าใครเสียชีวิตพี่น้องของเราเพื่อนของเราอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ตามนะครับเมื่อใครก็ตามที่กล่าวคำนี้ด้วยกับหัวใจที่มุ่งมั่นต่ออัลลอฮ์ยอมรับสถานการณ์ต่างๆมุ่งมั่นต่อพระองค์ไม่โศกเศร้าเสียใจจนเกินไปจนกระทั่งทำให้หัวใจของเขานั้นห่างไกลจากการรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับอัลลอฮ์จะทรงให้สิ่งที่ดีงามนะครับบรรดาผู้ที่ปฏิบัติดีแล้วก็ดะกานะละกุมฟีรอซูลิลละฮ์อุสวะตุนฮัสนะห์แต่จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงรับรองทรงพอพระทัยอัลลอฮ์ทรงรับรองแบบฉบับของท่านนบีในตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นในตัวของรอซูลของสู่เจ้านั้นของพวกท่านนั้นมีอุสวะห์มีแบบฉบับอันดีงามใครก็ตามที่เขาได้ปฏิบัติแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาจะได้รับความสำเร็จทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับฉะนั้นผู้ที่เป็นตัวอย่างให้กับเราก็คือบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาผู้ที่ติดตามเจริญรอยความดีเหล่านี้นะครับเขาจะได้รับความพอพระทัยพระองค์จะทรงมอบเตรียมไว้ให้อุอิดดัตอุอิดดัตนะครับละฮุมญันนะห์พระองค์ก็จะทรงเตรียมสวรรค์ญันนะตินมินตาติฮันอันฮารุคอลิดีนาฟีฮาอะบะดาสวรรค์ที่มีลำธารสวรรค์ที่มีตาน้ำอย่างสวยงามมีสิ่งที่ ความสุขในโลกนี้นะครับไม่มีใครครับที่จะคิดว่ามีความสุขที่สุดดีที่สุดแต่ยังไม่เท่าในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้ให้ พี่น้องที่รักของเราครับ เอ่อเรื่องของอัลอิสเราะห์มิรอดเนี่ยน่าสนใจนะครับอัลอิสเราะห์วัลมิรอดนะครับเรื่องนี้ก็จะนำมาพูดคุยกันในช่วงเวลาเนี่ยนะครับพี่น้องเรื่องแบบต่างๆเหล่านี้นะครับด้วยกับหัวใจที่เชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราได้ยินเรื่องราวต่างๆมากมายบางครั้ง บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเชื่อในสิ่งนั้น เราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เอ๊ะมันมันคือ เพียงแค่เห็นในในในโลกของ เซลลูลอยด์โลกของพวกภาพยนตร์นะครับหรือวันวันนี้นะครับเรื่องของข่าวจริง ไม่จริงข่าวเท็จอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายบางทีเราเชื่อนะ แต่อยากจะให้ผู้ที่ศรัทธาเนี่ยฮะกลับมาดูสิครับว่าอิสลามได้พูดถึงอย่างไรบ้างเรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมัสยิดสามมัสยิด ครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ สนับสนุน ให้ไปเยี่ยมตอนนี้เราก็ไปไป ทำอุมเราะห์กันนะครับเราไปทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ก็ตามนะครับช่วงอุมเราะห์เนี่ย ก็จะมีเวลาที่ที่พอนะครับส่วนมากก็จะไปไปมัสยิดอัลฮารอม นะครับ ไปตะวาฟกันนะครับไปเยือนมัสยิดมะดีนะห์นะครับแล้วก็ไปเยือนมัสยิดอัลอักซอซึ่งปัจจุบัน มัสยิดหลังนี้เป็นมัสยิดที่ไม่ได้ถูกครอบครองโดยมุสลิม จะต้องไปเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็เพียงแต่ว่าไปเยี่ยมเท่านั้นแต่พี่น้องที่รักขอแล้วครับ เรื่องราวของมัสยิดอัลอักซอเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับมีเรื่องราวต่างๆนะที่นี้ครับอยากจะนำเรียนในเรื่องของเหตุการณ์อัลอิสรามิรอดนะครับที่มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของมัสยิด อัลอักซอนะครับในเชิงของความเข้าใจ ครับในเชิงของ นักอธิบายเนี่ยพี่น้องครับเรื่องของมัสยิดอัลอักซอนะครับอิสรามิรอดที่เราได้ยินกันดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ได้ทรงพจนะดำรัสนะครับ คำว่าอัลอิสรอนะครับในเชิงของภาษานะครับก็คือการเดินทางในเวลากลางคืนอัลอิสรอเดินทางเวลากลางคืนซึ่งคำนี้นะครับจะมีรากศัพท์สำหรับผู้ที่เขานะครับเรียนรู้ภาษาอาหรับก็จะเข้าใจดีครับว่าคำว่าสรอ หรืออัสรอนะครับแต่ความหมายในที่นี้หมายถึงการเดินทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในตอนกลางคืนด้วยระยะเวลาอันสั้น ด้วยระยะเวลาอันสั้นนะครับเดินทางในเวลากลางคืนจากมัสยิดนะครับมัสยิดอะฮารอมนะครับนครมักกะฮ์ไปยังมัสยิดอัลอักซอณที่ นครเยรูซาเล็ม นะครับเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงนะครับที่ประเทศฟิลิสตินณปัจจุบันนะครับโดยการเดินทางด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ ความจริงแล้วเรื่องนี้เราต้องคุยกันบ่อยๆนะครับกับความเชื่อมั่นที่มีต่ออิสลามนะครับมุญิซาตที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้มุญิซาตคืออะไรคือสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถที่ จะทำในสิ่งนั้นได้เว้นแต่ที่อัลลอฮ์ทรงอนุมัติและมุญิซาตนั้นก็จะมีเฉพาะแต่บรรดานบีเท่านั้นการเดินทางในเวลากลางคืนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พาหนะที่ท่านนบีขี่ไปเนี่ย ชื่อว่า บุรอกนะครับเป็นพาหนะนะครับ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับแต่จะเป็นอย่างไรจะวาดมโนภาพอย่างไรนั้นเกินความสามารถของมนุษย์อยู่แล้วแต่เมื่อท่านนบีพูดอย่างไร เราเชื่อในสิ่งนั้นนะครับเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับในที่ท่านนบีได้อธิบายไว้ก็คือรูปร่างคล้ายกับล่อ ครับตามรายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ที่ท่านนบีพูดถึงแต่ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าตามบ้านอันอันนี้ต้องต้องเข้าใจเลยนะครับสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะอันตรายในเรื่องของความเชื่อ ครับเรื่องของรูปภาพที่นำมาติดในบ้านสมัยก่อนจะมีเยอะใช่ไหม ตามบ้านก็คิดว่านี่คือเรื่องของศาสนาแต่ไม่ใช่นะครับ รูปของอ่าเขาวาดมาครับส่วนมากรูปเหล่านี้ก็จะมาจากนู่นแหละประเทศอินเดียนะครับที่เขาวาดซึ่ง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 เป็นเรื่องเป็นเป็นสิ่งที่เขาวาดมานะครับทำมาเป็น แผ่นภาพแล้วก็ไปติดไว้อันนั้นไม่ใช่เรื่องของศาสนา ไม่มีใครรู้ครับว่าลักษณะของบุรอกจะเป็นอย่างไรนะครับเราจะเห็นว่าในภาพแต่บางทีค่อนข้างอันตราย หรือภาพที่ท่านนบีภาพคล้ายไม่ใช่คล้ายคือไม่ใช่เลยแหละ ภาพของการที่นบีอิบรอฮีมนบีอิสมาอีลนะครับนบีอิบรอฮีมกำลังจะเชือดจะทำกุรบานท่านนบีอิสมาอีลอันนั้นเป็นภาพที่ต้องระวังที่จะนำนำมาติดในบ้านอันนี้ต้องเอาออกไปจากบ้านเลยนะครับเป็นเป็นเรื่องที่ มนุษย์ไม่สามารถที่จะจินตนาการในสิ่งที่เห็นได้เมื่อท่านนบีบอกบุรอกเป็นอย่างไร ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ ในเชิงของความรู้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรา อีกคำหนึ่งอันอิสรอเมื่อเราพูดถึงอันอิสรอพี่น้องครับอีกคำหนึ่งอัลมิรอจนะครับเป็นอีกคำหนึ่งนะครับที่ ในเชิงภาษานะครับในเชิงภาษาคำว่าเชิงคำว่ามิรอจพี่น้องครับ ก็คือการขึ้นจากที่ต่ำไปสู่ที่สูงขึ้นจากที่ต่ำไปสู่ที่สูงนะครับซึ่งมีรากศัพท์มาจากคำว่าอารอยา ในภาษาอาหรับนะครับ แต่ความหมายซึ่งนักวิชาการได้พูดถึงคำนี้ก็คือการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นจาก มัสยิดอัลอักซอในนครเยรูซาเล็มไปสู่ฟากฟ้าด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ ครับด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ นะครับดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้รับการอนุมัติจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นอักซอในนครเยรูซาเล็มนะครับโดยไม่มีพาหนะใด นะครับหมายความว่าตอนที่มาจาก อ่า มาจาก จากฮารอมนะครับที่บูบู ได้มีพาหนะที่ชื่อบุรอกนะครับนำมานะเมรอดนะครับทวนอีกนิดหนึ่งว่าความหมายหมายถึงการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นจากมัสยิดอันอักซอในนครเยรูซาเล็มไปสู่ฟากฟ้า โดยที่ไม่มีพาหนะใดเลยนะครับเหตุการณ์อิสราเนี่ยเป็นนะครับอิสราอันเมรอดเนี่ย ทั้งสองนี้เกิดขึ้นในคืนเดียวกัน นะครับคืนเดียวกันที่อัลลอฮ์ได้ทรงอนุมัติด้วยระยะเวลาอันสั้นก่อนที่ท่านนบีจะอพยพจากมักกะฮ์ไปสู่ มะดีนะห์ประมาณสักหนึ่งปีนะครับก็หมายความว่าในช่วงที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับจะรับวะฮีองค์การจากการเผยแพร่อิสลามในช่วงของสิบสามปีแรก ของ การเผยแพร่ที่ที่มักกะฮ์นะครับในช่วงนั้นนะครับหนึ่งหรือสองปีอาจจะมีความคลาดเคลื่อนของระยะเวลาของปีอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่นักวิชาการเขาพูดกันนะครับ พี่น้องที่รักของเราครับการเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกำหนดให้มีขึ้นเพื่อที่จะได้ทรงทดสอบว่าใครบ้างที่จะเป็นผู้ที่เชื่อมั่น ครับในสิ่งที่ท่านนบีได้พบมาครับ แล้วก็เป็นความเชื่อมั่นอย่างจริงใจเพื่อที่จะให้รอซูลของพระองค์ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประจักษ์แจ้ง เป็นการให้กำลังใจของท่านนบี ให้กับท่านนบีประจักษ์แจ้งถึงสัญญาณต่างๆที่พระองค์ได้ทรงสำแดงให้เห็นถึงเดชานุภาพ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลักฐานจากอัลกุรอานนะครับนั่นก็คือจากที่อัลลอฮฺได้ทรงพจนาถดำรัสนะครับมหาบริสุทธิ์ผู้ทรงซึ่งให้บ่าวของพระองค์เดินทางในเวลากลางคืนจาก มัสยิดอัลฮารอมไปยังมัสยิดอัลอักซอเป็นสถานที่ที่เราหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มีบารอกะห์ความจำเริญและมีความสิริมงคลแก่บริเวณ รอบๆนั้นท่านี้เพื่อต้องการให้บ่าวของเราหมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประจักษ์แจ้ง ถึงสัญญาณต่างๆของเรานะครับแท้จริงพระองค์คือผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็นนะครับนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงพจนาถดำรัสพี่น้องครับมาดูในเรื่องหนึ่งครับ หลักฐานจากอันหะดีษอันนี้เป็นหะดีษที่ถูกบันทึกจากอิหม่ามบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิมนะครับในการบันทึกเรื่องราวของเหตุการณ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ในคืนวันหนึ่งนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวถึงและคือในคืนวันหนึ่งขณะที่ฉันนอนหลับอยู่ที่บ้านของอุมมุฮานี ซึ่งเป็นพี่สาวของท่านอาลีอิบนีอบีตอลิบท่านอุมมุฮานีก็เป็นลูกของท่านอบูตอลิบ ครับเป็นพี่สาวของท่านอาลีอิบนีอบีตอลิบ ท่านอาลีนั้นก็เป็นพี่น้องกับท่านยะฟัดบินตอลิบนะครับสามคนพี่น้องเนี่ย รับอิสลามนะครับนอนอยู่ที่บ้านอุมมุฮานีท่านใดนั้น ยิบรีนก็ได้มาหาฉันมามาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนำฉันไปใกล้กับกะบะห์ครับกะบะห์เนี่ยเวลาเราไปกะบะห์นะครับไปที่นั่นเป็นน้องครับ เพื่อความรักที่มีต่ออัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวนี้สิ่งที่อันตราย ควรที่จะต้อง เอ่อพยายามที่จะทบทวนนะครับพี่น้องครับก็มองถึงภาพรวมๆบางทีด้วยกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยทำให้การเซลฟี่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในขณะที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ยการตะวาฟก็ตาม นะครับการยืนละหมาด นะครับหรือการ เดินสะแอนะครับระหว่างซอฟากับมารวะนะครับนักวิชาการพูดถึงผมแวะตรงนี้นิดนึงก็แล้วกันเพื่อเป็นการ เป็นเรื่องของการระวังให้เกิดความบริสุทธิ์ไม่จะเป็นเรื่องของ อุมเราะห์หรือฮัจญ์ก็ตามเป็นน้องครับ ในระหว่างที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ย เป็นสิ่งที่สมควรที่จะหลีกห่าง จากสิ่งอื่นนะครับหลีกห่างจากสิ่งอื่นถึงแม้บอกอ๋อเป็นการถ่ายรูปอะไรก็ตามแต่เป็นน้องครับแต่ถ้าหากว่าเสร็จสิ้นแล้วอันนั้นว่ากันไปนะครับตามสถานภาพที่นักวิชาการ ค่ะเขาได้แนะนำนะครับหรือบอกนะครับคือระหว่างที่ทำอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ขณะที่ตะวาฟ ขณะที่เดินสะแอ ขณะที่พิธีการต่างๆขณะที่ยังอยู่นั้นไม่ควรเลยที่จะมีการทำ ลักษณะอื่นนะครับเอาละแต่หากว่าเว้นเว้นแต่ว่าถ้าหากว่าออกจาก เรื่องของการอิบาดัตดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นการถ่ายรูปกับสถานที่อะไรอันนี้ก็ไม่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 ว่ากันนะครับแต่ต้องให้เกิดความระวังเพราะอะไรครับ ดังที่นำเรียนว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกว่ายิบรีลได้มาหาฉันและนำฉันไปที่ใกล้กับกะบะห์และเปิดทรวงอกด้านซ้ายของฉันใช้น้ำซัมซัมชำระล้าง แล้วสิ่งนี้ต่อไปท่านนบีก็บอกอัลลอฮ์ได้ทรงบรรจุฮิกมะห์ ความรู้ วิทยาปัญญา ที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความปรีชาญาณและเราะห์มะห์ความเอ็นดูเมตตาเข้าไว้แล้วก็ปิดทรวงอกไว้ดังเดิมหลังจากนั้นยิบรีลก็ได้นำบุรอก นะครับ ซึ่งมีลักษณะปานกลางเล็กกว่าล่อสูงกว่าลาแล้วก็มีสีขาวนวลมาชาอัลลอฮ์ตามการรายงานการบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีนะครับ หลังจากนั้นยิบรีลก็นำบูร็อกนะซึ่งมีลักษณะแบ่งดังที่บอกเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงยิบรีลได้หายได้ให้ฉันนั่งบนบูร็อกและไปถึงนครเยรูซาเล็มเยรูซาเล็มหรือไบตุลมักดิส ด้วยเวลาอันรวดเร็ว นะครับด้วยเวลาอันรวดเร็ว ที่นั่นฉันได้พบกับท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับท่านนบีได้พบกับท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนบีมูซานบีอีซาและนบีท่านอื่นๆแล้วอะไรครับ ต่อมา อัลลอฮ์ได้ยกเกียรติอัลลอฮ์ได้ทรงให้เกียรติพระองค์ได้ทรงพอพระทัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พบกับบรรดานบี นะครับ เอออัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับพบกับท่านบรรดานบีเนี่ยครับนบีอิบรอฮีมนบีมูซานบีอีซานบีท่านอื่นนบีบอกว่าฉันได้เป็นอิหม่ามนำละหมาดให้แก่บรรดานบีเหล่านั้นณที่ บัยตุลมักดิส ดูสิครับ ขอบคุณอัลลอฮ์ให้มากนะครับขณะที่เรานั้นเกิดมาเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ระหว่างการเดินทางครั้งนี้นะครับมีผู้นำภาชนะ สองที่มาให้ฉันที่หนึ่งบรรจุไว้ด้วยสุราอีกที่หนึ่งบรรจุไว้ด้วยนมสดฉันหยิบภาชนะที่ใส่นมและก็ดื่มนมสดนั้นโดยไม่แตะต้องภาชนะที่บรรจุสุราเลยญิบรีลอะลัยฮิสสลามได้พูดขึ้นว่ามุฮัมมัดเอ๋ยท่านและประชาชาติของท่านจะอยู่ในแนวทางอันบริสุทธิ์และสุรานั้นเป็นสิ่งต้องห้ามแก่พวกท่าน นะแม้ขณะช่วงที่ท่านนบีเดินทางมาเนี่ยนะครับก็มีการกล่าวถึงนะครับเพื่อเป็นอันว่าเรื่องของสุราเป็นเรื่องที่ต้องห้าม อย่าง นะครับไม่มีข้อสงสัยอันใดเลยนะครับ หลังจากนั้นพี่น้องครับพระนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เดินทาง ครับเดินทาง ญิบรีลก็นำฉันขึ้นสู่ฟากฟ้าและพบกับบรรดานบีต่างๆนะครับและนบีต่างๆเนี่ยก็ให้การต้อนรับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างดีนะครับท่านนบีได้บอกว่าฉันได้พบบนฟากฟ้าชั้นที่หนึ่งนั่นก็คือได้พบกับมนุษย์คนแรก หรือนบีคนแรกก็คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามพบกับท่านนบียะฮยาและก็นบีอีซาในชั้นฟ้าที่สอง นะครับได้พบกับท่านนบียูซุฟในชั้นฟ้าที่สามได้พบกับท่านนบีอิดริสในชั้นฟ้าที่สี่ ได้พบกับนบีฮารูนในชั้นฟ้าที่ห้าได้พบกับนบีมูซาในชั้นฟ้าที่หก และได้พบกับท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามในชั้นที่เจ็ดฉันได้ให้สลามกับท่านเหล่านั้นท่านก็ตอบรับสลามฉันหลังจากนั้นนะครับท่านนบีก็บอกว่าฉันได้ถูกนำไปสู่ที่สถานที่ที่เรียกว่า ซิตรอตุลมุนตะฮาและได้เห็นบัยตุลมามูรซึ่งเป็นกะบะของบรรดามาลาอิกะห์ นะมาลาอิกะห์ได้มีกะบะห์ด้วยนะเราเนี่ยอัลลอฮ์ได้ทรงให้กะบะห์คือมัสยิดฮารอม แต่บนชั้นฟ้าเนี่ย อัลลอฮ์ได้ทรงให้มีกะบะห์นะครับของบรรดามาลาอิกะห์ฉันได้เห็นสวรรค์และนรกและยิบรีลก็หยุดอยู่แค่นั้นพลางกล่าวว่าโอ้นบีมุฮัมมัดเอ๋ย นี่คือขอบเขตของฉันฉันไม่สามารถจะล่วงล้ำเขตนี้ไปได้หลังจากนั้นฉันก็ขึ้นลุกก็ขึ้นไปต่อจนถึงมะกอมอัลอัสนา และ ฮัดรอตุลมุนตะฮานะครับ ฮัดรอยตุลอูลาจนถึงมะกอมอันมุนาฮาซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงเผย พระองค์เผยพระองค์ฉันได้กล่าวว่าอัตตะฮิยาตุลิลลาฮิวัสสลาตุวัตตัยยิบะและอัลลอฮ์ก็ทรงกล่าวตอบว่า อัสสลามุอะลัยกะอัยยูฮันนบีวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ฉันกล่าวต่อไปอีกว่าอัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศศอลิฮีนคำนี้ที่เรากล่าวในละหมาดใช่ไหมครับ มาลาอิกะฮ์ได้ยินจึงกล่าวพร้อมกันว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮู วะรอซูลุฮ์เห็นไหมครับว่าคำต่างๆเหล่านี้ นะครับถูกรวบรวมไว้ในขณะที่เราละหมาดด้วยนะครับแล้วก็คำสรรเสริญอัลลอฮ์ชะฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะชะฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ นั่นนะครับพี่น้องครับนี่คือเรื่องนะครับที่พยายามที่จะนำมาเรียบเรียงพูดคุยกันพี่น้องครับเรื่องที่สำคัญ อะไรก็ตามที่เป็นความสำคัญเนี่ยมันจะถูกส่งมอบด้วยกับตัวของคนนั้นด้วยกับด้วยหรือว่าส่งให้ถึงมือเลยนะครับเช่นเราเนี่ยนะครับเวลาเรา สั่งซื้อสินค้าใช่ไหมนะครับเขาจะคงจะไม่ส่งไปให้คนอื่นนอกจากคนที่เขาไว้ใจนะครับหรือส่งตรงตามตัวของคนที่สั่งซื้อเพราะมันอะไรเพราะมันเป็นความสำคัญไง สิ่งที่เป็นความสำคัญจะต้องผนึกอย่างดีจะต้องเก็บรักษาจะต้องส่งถึงมือผู้รับอย่างดีพี่น้องครับนึกถึงอะไร สิ่งยิ่งใหญ่ นั่นก็คือเรื่องของการละหมาดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปรับละหมาดนะครับอัลลอฮ์ได้ทรงบัญญัติการละหมาดห้าสิบเวลา ครับห้าสิบเวลาของหนึ่งก็คือนะครับในมักตูบันก็คือวันหนึ่งนะครับกับคืนหนึ่งให้แก่ประชาชาติของฉัน เมื่อฉันกลับมาก็พบกับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามท่านก็พูดขึ้นว่ามันเป็นความยากลำบากแก่ประชาชาติของเธอโอ้มุฮัมมัดเอ๋ย ครับ ขนาดว่าฉันเนี่ยเป็นประชาชาติที่ตัวใหญ่ๆนะครับมีกำลังมีเรี่ยวแรง เรายังไม่สามารถที่จะรับบางเรื่องบางอย่างที่คือประชาชาติของฉันก็ยังก็ยังก็ยังบกพร่องเลยนะครับ ท่านนบีก็บอกว่านะครับฉะนั้น อืมขึ้นไปกลับกลับไปลดหย่อนละหมาดนะครับฉันก็ เคลื่อนขึ้นไปลดภาลดภาระดังกล่าวจากอัลลอฮ์หลายครั้งจนกระทั่งที่สุดแล้วเหลือห้าเวลาเนี่ยที่เราละหมาดกันห้าเวลานะพี่น้องครับเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้ ความดีงาม อัลลอฮ์ได้ทรงสงสารประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับสงสารประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้รักษาละหมาดเท่าไหร่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา นี่คือความเมตตานี่คือของขวัญนี่คือสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดนี่คือเสาหลักของอิสลามเสาหลักของตัวบุคคลที่ถูกเรียกว่าศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺได้ทรงให้นะครับ เดี๋ยวเรา เรื่องราวต่างๆเหล่านี้พี่น้องครับเรื่องของมัสยิดอัลอักซอนะครับมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันมี ประวัติต่างๆที่เกิดขึ้นก็รวบรัดแล้วก็มาคุยกันเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยพี่น้องครับที่ท่านนบีได้ไปพบเห็นกับเหตุการณ์ต่างๆและนำมาบอกกับ ประชาชาติของท่านเนี่ยนะครับคนที่เชื่ออย่างสนิทชิดเชื้อโดยที่ไม่ต้องถามอะไรเลยนะครับคนชาวอย่างที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าเพื่อที่จะเป็นการยืนยันเพื่อที่จะทดสอบว่าใครบ้างที่จะเชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านนบีได้ทำนะครับเหตุการณ์การเดินทางระหว่างมัสยิดฮารอมไปยัง มัสยิดอักซอถ้าแม้กระทั่งจะใช้เวลาในกลางวันในการเดินทางในเวลาปกติใช้เวลาแรมเดือน แต่สิ่งที่จะยืนยันความเชื่อมั่นที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาของคนยุคนั้นรวมถึงเราด้วย การเดินทางอันนั้นเป็นสิ่งที่เป็นการอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการเดินทางในเวลากลางคืนโดยช่วงระยะเวลาเดียวแล้วก็มาถึงมัสยิดอัลอักซอนั่นแหละ นี่คือมุอญิซาตนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺได้ทรงให้สิ่ง อนุมัติให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่บุคคลที่เชื่อมั่นที่อัลลอฮฺได้ทรงให้เหตุเหตุเกิดเหตุการณ์กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอัน เชื่อ มีคนถามท่านอบูบักรว่าท่านอบูบักรอันว่าเชื่อไหมในสิ่งที่มุฮัมมัดได้พูดเนี่ย ท่านอบูบักรบอกว่าเชื่อสิ ยิ่งกว่านี้ฉันก็เชื่อฉันไม่มีการสงสัยในสิ่งที่ท่านนบีได้บอกกับฉันหรอก ท่านเชื่อนั่นแหละอัสซิดดีกฉายานามของท่านอบูบักรอัสซิดดีกจึงได้รับฉายานามไม่ว่านบีจะพูดอย่างไร ครับ เชื่อมั่นในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วไปดูซิครับว่าสิ่งที่เป็นข้อคิดให้กับเราภาพเหตุการณ์ต่างๆ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ไปพบเห็นในคืนอัสราเมรอดเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเป็นข้อคิดอะไรให้กับเราว่าท่านนบีไปพบกับเหตุการณ์เหล่านั้นแล้วเหตุการณ์เหล่านั้นมันเกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะครับถ้าเป็นข้อคิดอย่างไรเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก็แล้วกันแล้วเราพูดคุยกันต่อครับพักสักครู่เดียวครับผม
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.